ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็สนุกมากๆมีความสุขมากขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องกั้งวรกรด้วยค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้บริหารมอบดอกไม้ให้กับน้องกั้งด้วยนะคะ เป็นของที่ระลึกที่วันนี้ทางบริษัทพรีเวดดิ้งกรุ๊ปของเราได้นำมามอบให้กับน้องกั้งวรกรเรียนเชิญตรงกลางตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนหลายติ่งคงฟินกันน่าดูนะคะ ในส่วนของกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่เรานำมามอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่มาร่วมงานกันอยู่ในครั้งนี้นะคะ งานในครั้งนี้จะเกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดขาดผู้ใหญ่ใจดีของเรา เพราะฉะนั้นค่ะเรียนเชิญผู้บริหารนะคะจากเรือนวิวาสาขาชลบุรีค่ะ Classic Wedding Center นะคะ High Class Wedding Planner Valentine Gallery of Love Classic Wedding Planner จากพัทยาค่ะเรือนวิวาสาขาพัทยา บ้านร่วมรักจากพัทยา The Channel Studio ค่ะ Perfect Wedding Studio รวมไปถึง Design Wedding Planner นะคะขึ้นถ่ายรูปร่วมกับ น้องกั้งวรกรในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะเหล่าแฟนคลับทั้งหลายค่ะ ที่วันนี้มาร่วมสร้างสีสันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องกั้งวรกรนะคะ ใครที่ชื่นชอบหนุ่มคนนี้นะคะ ก็สามารถติดตามผลงานของน้องกั้งได้นะคะ และนี่คือกิจกรรมดีๆของเราในงานนี้กับชลบุรีเวดดิ้งแฟร์ สองพันสิบสี่ งานที่ทุกคู่รักไม่ควรพลาดนะคะงานของเราจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเดินทางกันไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นยังมีเวลากับส่วนลดสูงสุดมากกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มอบให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ และนี่คือกิจกรรมทั้งหมดของเราในครั้งนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องกั้งวรกรค่ะ ขอบคุณค่ะ